อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆเอาวันนี้ก็มาพบกับคุณครูจ้อยกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องอะไรคะเด็กๆ เรื่องขยันเหลือเจ้ามดน้อย แล้ววันนี้ครูจ้อยก็จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในสาระย่อยเรื่อง ที่อยู่อาศัยของมดนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปรู้ว่ามดอาศัยอยู่ที่ไหน เราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเพลงมดตัวน้อยตัวนิดกันก่อนนะคะเด็กๆอ่ะไปกันเลยค่ะเด็กๆ อ่ะเด็กๆคะเราก็ไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันนะคะเด็กๆเอาเด็กๆเตรียมตัวยืนขึ้นลุกขึ้นยืนนะคะ พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆถ้าพร้อมกันแล้วเราไปออกกำลังกันเลยค่ะ
อย มดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงมันเต้นระบำลอยหัวขมำตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิกตัวจิตจิตเจ้ามดแดง เจ้ามดแดงทำไมต้องแกล้งมาเกาะแข้งเกาะขา ประเดี๋ยวก็มุดเข้าเสื้อผ้า อุ๊ยอุ๊ยมันคันนะอะตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแม้มันจะตัวเล็กแต่หัวใจมันไม่เด็กใจมันเด็ดแสนขยัน ใครกล้าดีมาทำร้ายจึงรังมัน มันรวมหัวช่วยกันกรูเข้ามาทันที สู้ยกมือขึ้นสู้สู้แพ้ชนะก็ไม่รู้ แต่มันต่อยไม่ถอยหนี มดแดงเจ้าแสนดีทรหดอย่างนี้จำให้ดีคือมดแดง ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิกตัวจิตจิตเจ้ามดแดง เจ้ามดแดงทำไมต้องแกล้งมาเกาะแข้งเกาะขา ประเดี๋ยวก็มุดเข้าเสื้อผ้า อุ๊ยอุ๊ยมันคันนะอะตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง
อ่าเด็กๆคะทำเป็นยังไงกันบ้างคะออกกำลังกายกัน มดตัวน้อยตัวนิดอ่ะเด็กคะตอนนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ไปเรียนรู้ที่อยู่อาศัยของมด ว่ามดมีที่อยู่อาศัยที่ไหนบ้างนะคะ อ่ะคุณครูจะบอกนะคะมดก็จะอยู่ใต้ดินในบ้าน หรือบนต้นไม้กันนะคะเด็กๆอ่ะไปดูกันเลยค่ะ
มดอาศัยอยู่ในบ้าน ใต้ดิน และบนต้นไม้
ของมด เรียกว่า รัง มดบางชนิดทำรังอยู่ใต้ดิน บางชนิดทำรังอยู่บนต้นไม้ค่ะ และมีที่อื่นๆด้วยนะคะ เช่น ที่ที่ชื้น เย็น มดอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ค่ะ ไหนเด็กๆคนไหนเคยเห็นรังมดบ้างคะ อย่าเข้าใกล้มดนะคะเด็กๆ มดถึงจะตัวเล็ก แต่ว่าอันตรายมากๆค่ะ
อ่าเด็กๆคะเราก็ไปรู้เรื่องที่อยู่อาศัยของมดกันแล้วนะคะอ่ะใครใครใครเด็กคนไหนตอบครูได้บ้างไหมเอ่ยว่า มด มีที่อยู่อยู่ที่ไหนกันบ้างคะ อ่ะครูจะ อ่าทวนที่ครูสอนนะคะเด็กๆมดจะมีที่อยู่อาศัยใต้ดิน อ่าบนต้นไม้หรือในบ้านของเรานะคะ อ่ะเด็กๆคะ มดถ้าเราไม่อยากให้ในบ้านเรามีมด เด็กๆอยากกินขนมหรือของหวานทิ้งกว้างไว้ในบ้านนะคะจะทำให้มด มากินอาหารแล้วก็ทำอันตรายกับเด็กๆได้นะคะ มดกัดเจ็บนะคะเด็กๆและทำให้เราคันแล้วก็เป็นแผลได้ อ่ะเด็กๆคะวันนี้คุณครูจ้อยก็สอนเสริมประสบการณ์ในที่อยู่อาศัยของมดกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจ้อยให้เด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราก็เหมือนเดิมนะคะเด็กๆคือการปั้นดินน้ำมัน อ่ะคุณครูก็จะให้เด็กๆ ปั้นดินน้ำมันเหมือนเช่นเคย เด็กๆจะปั้นดินน้ำมันเป็นมดหรือเป็นสัตว์ มาให้คุณครูดูแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปให้คุณครูดูด้วยนะคะว่าใครปั้นกัน ได้ไหม นะคะเด็กๆวันนี้คุณครูจ้อยก็จบการเรียนการสอนออนไลน์เพียงแต่เท่านี้นะคะพรุ่งนี้เราก็มาพบกันใหม่นะคะเด็กๆอ่าสวัสดีค่ะ